TRC พัทยาสวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ งานติดตั้งสำหรับสาขาพัทยานะคะอ่ะ อันนี้นะคะเรามาติดโป่งล้อกันนะคะ ที่เราเพิ่งโพสต์รูปภาพไปนะคะ ตอนนั้นก็คือจะมี before กับ after อยู่นะคะ ที่โพสต์ด้านล่างนะคะ อ่ะอันนี้นะคะจะเป็นโป่งล้อหกนิ้วนะคะ ฝั่งน็อตหลอกนะ อันนี้จะเป็นน็อตหลอกนะคะ แล้วก็ดูด้านล่างตรงนะคะสำหรับไททันรุ่นนี้นะคะ นี่นะคะช่างกำลังติดตั้ง อันนี้เป็นหกนิ้วนะคะ สีดำด้าน อันนี้ติดตั้งไม่ยากนะคะ ใช้กาวติดนะ ราคาแค่ สามพันเจ็ดร้อย นะคะสำหรับรุ่นอื่นๆก็ราคาประมาณ สามพันแปดร้อย สำหรับรุ่นอื่นๆนะคะ ก็ราคาประมาณนี้เท่ากันค่ะ ทั้งหมดได้ทั้งหมดสี่ล้อนะคะ ตอนนี้ช่างกำลังติดตั้งนะ นี่นะคะ อันนี้กำลังติดกาวเราใส่น็อตกันหมดแล้วนะคะ อันนี้นะคะที่ TRC นะคะจะเป็นของไททันตัวที่ไม่มีไฟด้านล่างหรือว่าลิ้นด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็เพราะว่าเขาจะต้องเข้าล็อกกับตรงนี้ คือถ้าเรามีสเกิร์ตหรือว่าลิ้นหน้าด้านล่างนะคะ ก็จะใส่ไม่ได้ นี่เป็นไททันหน้านี้นะคะ อ่า สำหรับรุ่นนี้นะคะของแต่งเริ่มมีมาเรื่อยๆนะคะ ตัวใหม่หรือว่าจะเป็น Xpander นะคะ Mitsubishi เช่นกันเราเพิ่งติดไฟ ดี อาร์ แอล ไปนะคะ ตัวนั้น สามารถสอบถามได้นะคะ อาทิตย์ที่แล้ว เรามาดูเนื้องานกันของโป่งล้อนะคะ อันนี้ลูกค้าเลือกมาเป็นสีดำด้านนะคะสำหรับรุ่นนี้มีทั้งดำด้านแล้วก็ดำเงานะคะ อ่ะอันนี้ลูกค้าเลือกเป็นทรงที่เป็นทรงกลมนะคะตัดกับตัว curve ของรถสำหรับรุ่นนี้ก็คือจะมีอีกตัวหนึ่งก็เป็นเหลี่ยมเช่นกันนะคะ จะเป็นเหลี่ยมเข้าตรงนี้ที่เห็นเพราะว่าไททันรุ่นนี้เขาจะทำมาเป็นเหลี่ยมใช่ไหมคะ ตรงนี้อ่ะลูกค้าเลือกเป็นตัวทรงกลมก็เข้ากับรถเช่นกันนะคะ เพราะว่าขอบด้านในเขาทำมาเป็นเหลี่ยมแต่ว่าขอบด้านนอกเขาทำมาเป็นโค้ง มันเลยไม่ทำให้รถแบบดูตลกเกินไป สำหรับรุ่นอื่นๆก็มีนะคะที่เป็นกระบะ บี ที ก็มีค่ะ นาวาร่าก็มี นี่นะคะ อันนี้เข้าล็อกตรงเป๊ะนะคะ อันนี้เดี๋ยวช่างติดกาวตรงนี้เข้าไปแน่นกว่าเดิม ตอนนี้เราใช้แค่น็อตตัวเดิมนะคะ จะเห็นว่ามันเป็นสีส้มสีเดินกับรถนะ นี่นะคะ เดี๋ยวช่างจะลงรูปภาพติดตั้งรีวิวให้ดูกันอีกทีนึงนะคะ คนที่สนใจรุ่นไหนๆนะคะ สามารถสอบถามเข้ามากันได้ อ่ะไททันตัวนี้จะทำคล้ายๆ เอ็น พี สามร้อยเลยด้านด้านหลังจะมีตัวนี้ออกมานิดนึง ราคาเริ่มต้น สามพันห้าร้อย นะคะ จนถึง สามพันแปดร้อย แล้วก็มี ห้าพัน สำหรับ เก้า นิ้วนะคะ ตัวนี้ที่เราใส่กันมาก็คือเขาจะปิดตัวซุ้มตรงนี้พอดีนะคะ เห็นรอยเดิมไหมก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็น หก นิ้วนะคะของตัวไททันนะคะ อันนี้ก็คือ หก นิ้วก็จะปิดซุ้มด้านหลัง ส่วนด้านหน้านะคะ ก็จะเป็น ซุ้มเดิมก็จะเหลือประมาณนี้ ถ้าเป็น เก้า นิ้วก็อาจจะปิดซุ้มเลยนะคะ จะขึ้นอีกมาประมาณ สาม นิ้ว สามารถแคปภาพสอบถามราคาได้นะคะ ถ้าใครขับรุ่นไหนอยู่ ของไททันรุ่นนี้เขาจะด้านหน้าเขาจะทำมาเป็นชิ้นเดียวกันนะคะ ถ้าเป็นรุ่นอื่นเขาก็จะทำเป็นแบบสองชิ้น คนที่สนใจนะคะ สามารถแอดไลน์มาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง นะคะ สี่ แปด แปด ศูนย์ สาม แปด เก้า ได้ค่ะ เป็นไลน์ของ ที อาร์ ซี สาขาพัทยานะคะ สามารถโทรมาสอบถามเส้นทางเบอร์นั้นได้เช่นกัน สำหรับการมาพัทยาสาขา ที อาร์ ซี นะคะ ตัวปักหมุดที่ร้านนะคะ จะชื่อว่า ที อาร์ ซี ตัวแทนจำหน่ายนะคะ เพราะว่าจะมีอีกหมุดหนึ่งซึ่งชื่อว่าเป็นพนักงาน รุ่นเก่านะคะ ปักไว้ไม่สามารถแก้ไขได้ก็จะเป็น ที อาร์ ซี สาขาพัทยาตรงนั้นก็คือจะเป็นตรงที่เป็น Index Living Mall นะคะ อันนี้เป็นน็อตหลอกนะคะ รุ่นอื่นๆงานก็จะเป็นเหมือนกันเช่นกันนะคะ ของเราก็คือที่ดูนะคะ เขาจะเป็นโป่งออกมาจากรถเดิมนะคะ จะโป่งออกมาเยอะอยู่ ไม่เหมือนโรงงานอื่นๆนะคะ โรงงานอื่นๆก็บางอันเขาก็จะเป็นแบบแนบเข้าไปกับรถ นี่เราจะเห็นว่ามันโป่งขึ้นมาเยอะอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันอีกข้างหนึ่ง นี่นะคะ เดี๋ยวช่างลงรูปภาพติดตั้งรีวิวให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ คนที่สนใจอยากติดรุ่นไหนสามารถสอบถามเข้ามาได้กันนะคะ ถ้าไม่ซื้อไม่เป็นไรแต่ว่าอยากให้เข้ามาคุยกันนะคะ ด้านนี้ช่างติดกาวแล้วนะคะ คืออันนี้จะใส่โป่งล้อได้นะคะ ใส่โป่งล้อเดิมได้ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังค่ะ โอเค มีขอขอบคุณที่เข้ามาดูนะคะ ไลฟ์นี้ไม่ได้ลบนะ สามารถเข้าไปดูย้อนหลังนะคะ ได้ที่คลิกไปที่เพจ TRC นะคะ แล้วก็เลื่อนไปที่มุมซ้ายนะคะ จะเขียนว่าวิดีโอ แล้วก็คลิกเข้าไปนะคะ ก็จะเป็นไลฟ์สดงานติดตั้งต่างๆนะคะ ของ TRC สาขาพัทยานะคะ ถ้าใครอยากดูรีวิวติดตั้งรถรุ่นไหนๆนะคะ สามารถเข้าไปดูได้เลย โป่งล้อนะคะ เรามีตั้งแต่เป็น Ranger Navara บี ที นะคะ หรือว่า Triton ตัวนี้ก็มีนะคะ ราคาไม่แพงมาก งานถูกใจด้วยเราเพราะไททันตัวนี้นะคะน็อตตรงหมดเลย สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ที่ไลน์เบอร์ที่แจ้งตามโพสต์เลย เดี๋ยวอันนี้ลูกค้าถอดไปทำเคปล่าอยู่นะคะคันนี้ โอเค วันนี้ขอขอบคุณคนที่เข้ามาดูนะคะ เดี๋ยวช่างจะลงรูปภาพติดตั้งรีวิวให้ดูกันตลอดเลยนะคะ ใครที่สนใจรุ่นไหนสามารถสอบถามกันเข้ามาได้ค่ะ